สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ อาจารย์สายบุญวัดป่าครับพี่น้องเนาะสายด่วนมาแต่เสาเลยครับพี่น้องครับ มีที่เอ็ดมา สู่พี่น้อง FC ครับพี่น้องเนาะเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมครับเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับพี่น้องครับสำหรับเลขของอาจารย์สายบุญวัดป่าเลขบ่ว่าจะเป็นเลขชุดคำนวณของเพิ่นครับผมเลข เสือนอนกินครับบนเสือนอนกินล่างครับผมช่วงนี้ล่างถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะครับรวมไปถึงเลขของปูคู่บาครับผม เอาเป็น สายด่วนเลยครับพี่น้องเนาะอาจารย์โทรมาด่วนๆเลยจังใดกลับไป รับชมรับฟังน้ำกันครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์สายบุญวัดป่าเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไป รับชมรับฟังเลข กับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นไงเนาะอาจารย์สายด่วนมาเลยครับผมบานนี้ ครับ
ครับครับเป็นเลข วิ่งตัวเดียวครับผม
โอ้เลขวิ่งตัวเดียว
เลขมีที่มานะครับมาผลส่งมาให้ครับ
ครับ อันนี้ว่าเป็นเลขปูนป่ะครับผมบัดนี้
ครับครับ
อ๋อครับผม เลข
เพิ่น ส่งมาให้2-3งวดแล้วครับว่ามันเดินดีก็เลยเอามาฝากมาครับ
ครับผม เป็นบนหรือล่างครับอาจารย์
บนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งเลยครับเลขเพิ่น
โอ้แยกเล่นป่ะครับผม
ครับครับครับ
ว่าหันซ่อมเบิ่งบ่อาจารย์
ครับซ่อมเบิ่งอยู่ก็เลยว่าเลขเพิ่นก็เข้าดีอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
เข้ามา2งวดแล้วก็เลยครับเพิ่นแบ่งปันก็เลย เดี๋ยวมาฝากเอามาลง
ครับ
แบ่งปันทางช่องนำนะครับเนาะ
ครับผมขอขอบคุณเทิงอาจารย์เทิงอัน แรงที่มาครับผมขอบพระคุณเด้อครับผม ครับ เป็นเลขวิ่ง
วิ่งบนนะครับวิ่งบนตัวเดียวเลข9ครับผม
วิ่งบน9ครับผม
จับคู่กับ91 94ครับ
จับคู่91 94
ครับก็ได้มาแค่นี้นะครับเนาะ
อ๋อครับผม
ครับครับ91กับ94 ส่วนเด็กล่างนะครับ เด็กล่างวิ่ง4ครับตัวเดียว
วิ่งล่าง4ครับ
มี14
14ครับผม
2 24
24
และก็54ครับ
54ครับ
ครับ
ที
ที่เขาป่กติที่เขาคือเพิ่นเขาล่างไหลด้วยครับในล่างจะเขาดี
เขา โอ้เขาล่าง
ครับงวดว่างหันกา เพิ่นให้ศูนย์มากครับผม
ครับ เพิ่นให้ศูนย์มา เลขอาจารย์ว่าหันมีอย่างแน่ก็คือครับผม
ครับ 920ครับเด็กล่างมา
920
เด็กล่าง
ชนศูนย์อาจารย์แต่ว่าไปประกบกับเก่าได้
ครับ
งวดนี้อาจารย์ได้530นี่เนาะครับผม
ครับแมนครับ
เลขมีที่มาโอเลขที่ว่าเพิ่นได้มา ได้4ครับพี่น้องเนาะ
เป็น4ครับแต่มีตัวชนอยู่ก็คือ54นั่นแหละครับ
54ครับผม
ครับ
เอาลองเบิ่งเด้อครับว่าหันเพิ่นประกบคู่บ่ครับครับอาจารย์
บ่ได้เอาของเพิ่นมาประกบแม่เพราะว่าเพิ่นให้มาตัวเดียวครับ
โอ้เป็นเลข
เลขมาตัวเดียว
วิ่งนี่เพิ่นให้มาตัวเดียวแต่ว่าอาจารย์มาประกบคู่เอา
ครับครับงวดก่อนที่มันออก78เพิ่นก็ให้7มาตัวเดียวครับ
งวดนั้น 78
เลข จะเป็นเลขวิ่งมาตัวเดียวเลยครับ
งวดนั้นเพิ่นได้7เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับก่อน
โทษเด้ออาจารย์อาจารย์จำได้บ่อาจารย์ให้หยัง ตอน
งวด7นี่ ผมให้984ครับ
984
ก็มาจับกันก็จะเป็น78พอดี
โอ้มาประกบกันได้เด้อครับพี่น้อง
ครับครับ
78
ก่อนที่78 เพิ่นของที่แรกก็ เพิ่นให้เลข7มาที่ออก79นะครับ
ครับผม
ครับ
อาจารย์ก็น่าจะมีเก่านำนี่
สามงวด ครับงวดนั้นก็เป็น950บ่ครับงวดนั้นก็มาประกบกัน
โอ้ครับพี่น้องระวังให้ดีได้อครับผมเพิ่นได้4มา4ก็ถือว่า
ครับ
เลขล่างเพิ่นถือว่าเดินดีบ่ครับผม
ครับเลขล่างเพิ่นเดินมาสามงวดแล้วงวดนี้นะงวดที่4ครับผม
ครับ
เพิ่นเป็นเลขตัวเดียวนะครับเด้อวิ่งตัวเดียวไปเลยให้มาประกบเอาจับเอา
ตัวนี้เพิ่นนี่เป็นเลขวิ่งครับผม
แต่ว่าอีกวันนี้เพิ่นก็เพิ่นให้คู่มานำให้41กับ42กับ4กับ54เนี่ย
ครับผม
ก็เลย เอามาฝากลองเบิ่งนะครับที่ เดินดีอีกจังหวัดนะครับเนาะ
ครับอาจารย์ นี่แหละครับ
ส่วนสายบนเพิ่นก็ให้เน้นเลข9ครับงวดนี้เพิ่นว่าวิ่ง9ไว้
บนวิ่ง9ไว้ครับผม
ครับ
91กับ94ประกบคู่ให้นำ
ครับครับคัน มัก ตัวอื่นตัวเด่นก็เอามาจับลองเบิ่งใส่เก่าก็ได้นะครับเนาะ
ครับ
ครับ
เลขปู่ครูบาก็ยัง บ่เปลี่ยนแปลงเนาะอาจารย์ครับผมยังบ่มีหยังเพิ่มเติม
ครับครับ
ครับ
เลขผู้บาก็ บ่เปลี่ยนแปลง
ครับ เอาครับพี่น้องครับ นี่เป็นเลขสายด่วนเลขวิ่งครับผมวิ่งบน9วิ่งล่าง4ครับผม แต่ว่าก็มีจุดสังเกตที่เก่ามาเชื่อว่าล่ะครับผมชอบจะมาประกบกับเลขของ อาจารย์เด้อครับผมเลขล่าง
ค่ะคันสามเดินก็จะเป็น3 4แหละครับคันมาประกบกับเพิ่น
ครับ ถ้า0เดินก็จะเป็น04
เพราะว่า ครับแม่นแม่นเพราะว่าเลขเพิ่นมาตัวเดียวนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
54นี่ก็ เลขพี่น้องครับผม
ครับ
นี่แหละครับสายด่วนอาจารย์ครับ เอาท้ายคลิปกับอาจารย์ฝากถึงพี่น้อง FC นะครับผม ครับ
ครับ สงกรานต์เนาะมื้อนี้ก็มื้อสุดท้าย
ครับผม ครับ
ทำบุญที่ยังมาเทิงเงิน เที่ยวยังมากะมื้อนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ
ครับ
ให้เป็นมื้อดีอีกมื้อหนึงนะครับเนาะยามมื้อแลงก็ได้ สังสรรค์กันได้ มีโชคมีลาภกันครับผม
ครับผม ครับ
ขอให้ FC นะครับว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านในช่องเป็นสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ
ครับ เอาเช่นกันเด้ออาจารย์ครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยครับผม ครับอยู่ดีมีแห้งโชคดีโชคหมานเป็นน้ำกันครับผม
ครับ
ครับขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเป็นเลขสายด่วนครับผมเป็นเลขที่ว่า เพิ่นได้มาเด้อครับพี่น้องอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผมเพิ่นก็ส่งให้ อาจารย์สายบุญประมาณ 3-4 งวดแล้วครับพี่น้องเนาะโทษทีครับผม2งวดครับผม เข่าครับผมเพิ่นซ่อมเบิ่งอยู่ครับพี่น้องงวดนี้เพิ่นก็เลย เอามาให้เก่ามาเชียร์ขึ้นเวทีเลยครับผมครับ วิ่งบน9เด้อครับพี่น้องวิ่งบน9ครับ เพิ่นจับคู่มาให้ก็จะมี91กับ94ครับผม ส่วน วิ่งล่าง4ครับผม เพิ่นประกบคู่มาให้ก็มี14 24แล้วก็54ครับพี่น้องเพิ่นอาจารย์ว่าเลขของ เพิ่นได้มานี่ เขาล่างดีคือกันเด้อครับผมเขาล่างดีคือกันครับ ก็มาเชียร์กันเลย ไล่ย้อนไปครับผมเลขประกบล่างของอาจารย์กับเลขติดล่างครับผมก็มักจะไปประกบกับเพิ่นอยู่แล้วครับผมบ่ว่าจะเป็นว่าหันอาจารย์เด็ก920ครับผมงวดก่อนนั้นเลขมีที่มาเพิ่นได้9ครับผมชน9แล้วก็มาประกบคู่กับเลขอาจารย์สายบุญก็คือ0นะครับผม90ถัดไปอีกครับผมเพิ่นได้7มาครับพี่น้องเนาะครับอาจารย์สายบุญมี984ครับประกบกันกับเป็น78ครับผมถัดไปอีกครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้7มาคือกันครับประกบคู่กับเลขอาจารย์สายบุญ950ครับขอ79งวดนี้ได้ครับพี่น้องเพิ่นได้4มาครับผมเลขอาจารย์สายบุญมี530ครับผมนี่แหละครับพี่น้อง45 43 40นี่ก็บ่แน่ได้อครับผมแต่ว่าที่เพิ่นประกบให้มี14 24แล้วก็54ครับเอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับพี่น้องเนาะ16 เมษายน 67มื้อแรกนี่ครับผมขอให้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับผมซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับพี่น้องครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ